บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พูดถึงเรื่องของสวรรค์เรื่องของญันนะห์เป็นความสุขใจ ของบรรดาผู้ศรัทธา และบรรดาผู้ศรัทธาก็จะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประทานสวรรค์ และไม่ใช่เพียงสวรรค์เพียงอย่างเดียวครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้สอนได้บอกเราว่า พอเวลาขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ขอสวรรค์ชั้นสูงสุดเลยก็คืออัลฟิรดาอุส วะอิซาซะอันตุมุลลอฮะฟัสอาลูฮุลฟิรดาอุส เมื่อทั้งหลายขอต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยขอสวรรค์เนี่ยก็ขอชั้นฟิรดาอุสมันเป็นชั้นที่สูงที่สุด นะแล้วก็ น้ำหรือ ลำธารหรือน้ำเนี่ยมันจะไหล นะจากจุดเนี้ยจากชั้นฟิรดาอุสเนี่ยยังไปยังชั้นต่างๆแล้วก็หลังคา นะครับของ ของชั้นฟิรดาอุสเนี่ยก็จะเป็น อัรชุรเราะห์มานเป็นบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครอยู่ชั้นฟิรดาอุสเนี่ยก็จะมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด พูดถึงสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับประทานให้กับชาวสวรรค์อะห์ลุลญันนะห์เนี่ย ก็คือในเรื่องของเสื้อผ้า นะครับแล้วก็เครื่องประดับ แน่นอนครับอยู่ในดุนยาเนี่ยเราก็ต้องมีเสื้อผ้าสิ่งที่ปกปิดร่างกายปกปิดเอาเราะห์ และในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการสร้างความสวยงามนะครับทำให้เกิดความสวยงามนอกจากสิ่งที่เราจะต้องปกปิดแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนเป็นเครื่องประดับอันหนึ่ง แต่เราก็ต้องให้อยู่ในกรอบของศาสนาโดยเฉพาะกับผู้หญิงหรือมุสลิมะ ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของเครื่องแต่งกายอย่าให้ผิดหลักการของศาสนาแต่โดยโดยหลักแล้วมันก็คือ เครื่องปกปิดร่างกายปกปิดเอาเราะห์แล้วก็มันก็เป็นเครื่องประดับหรือเป็นความสวยงามอ่าเป็นเป็นความสวยงามอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน และในขณะเดียวกันเครื่องประดับ ถ้าเราพูดถึงเครื่องประดับเนี่ยเราก็ต้องต้องยอมรับว่าสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบในเครื่องประดับ อ่าซึ่งผู้ชายอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนผู้หญิง บางคนอาจจะชอบเครื่องประดับบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นนาฬิกาอาจจะเป็นแหวน แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีเครื่องประดับเยอะ ถ้าเราไล่ตั้งแต่ศีรษะจนกระทั่งถึงเท้าของนางเนี่ยก็จะรู้แล้วแต่มีเครื่องประดับทั้งนี้ ที่จะเป็นสร้อยคอ ที่จะเป็นต่างหู นะครับที่จะเป็นแหวน ที่จะเป็นเครื่องประดับอื่นๆหรือแม้กระทั่งกำไลข้อเท้า กำไลที่ข้อมือสร้อยคอแหวนนะครับต่างหูรวมถึงอาจจะติดที่ที่ผมที่ศีรษะอะไรของนางอีกเนี่ยก็จะมีเครื่องประดับ อยู่ในในร่างกายของผู้หญิง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ ให้ ผู้ศรัทธาชายหรือหญิงเนี่ยเข้าไปในสวรรค์แล้วเนี่ยก็จะได้รับเครื่องประดับ นะเหมือนเหมือนกันผู้หญิง อาจจะมีในเรื่องของเครื่องประดับที่เป็นความชอบอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะเพิ่มให้กับผู้ชาย บางสิ่งบางอย่างในดุนยาอัลลอฮ์ได้ทรงห้ามสำหรับผู้ชายเป็นบททดสอบใครผ่านบททดสอบอันนี้เนี่ยก็จะได้รับในสวรรค์อย่างเช่นเรื่องของผ้าไหม ที่ผู้ชายนั้นผ้าไหมกับทองอัลฮาริดกับอัลซะฮับ ผ้าไหมกับทองคำเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามสำหรับผู้ชาย แต่เป็นที่ฮาลาลหรือเป็นที่อนุมัติสำหรับผู้หญิงที่เขาจะใส่ ผ้าไหมแล้วก็ใส่ทอง เพราะมันคือธรรมชาติฟิตรอที่อัลลอฮ์ได้สร้างผู้หญิงมาเนี่ยเขาจะอยู่กับเครื่องประดับแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยอันนี้จะ ห้ามไว้ให้งดเว้นไว้ ใครทำได้ก็คือไม่สวมใส่ผ้าไหมไม่สวมใส่ทองแต่วันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานให้หมายถึงอนุมัติที่เขาจะใส่ทองได้ นะที่เป็นกำไลทองที่เป็นกำไลเงินที่เป็นกำไลที่เป็นลุลุที่เป็นไข่มุก รวมถึงอย่างที่บอกก็คือผ้าไหมและผ้าไหมนี่ก็จะมีชนิดที่เป็นแบบละเอียดและก็หยาบ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานนะครับหลายที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าลิบาสนะครับแล้วก็เครื่องประดับ ของชาวสวรรค์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอัลลอฮฺจะตอบแทนให้กับพวกเขา สวรรค์แล้วก็ในเรื่องของอาภรณ์ที่เป็นผ้าไหมวะญะซาฮุมบิมาซอบารูญันนะตะวะฮารีรออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทน นะครับให้กับพวกเขาซึ่งสวนสวรรค์ นะครับแล้วก็ผ้าไหม นะครับเนื่องจากความอดทนของพวกเขาในดุนยานี้อดทนในการภักดีอดทนในการที่จะที่จะไม่ฝ่าฝืนไม่ไปละเมิดหลักการของศาสนาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบแทนพวกเขาวะญะซาฮุมบิมาซอบารุญันนะตันวะฮารีรอตอบแทนสวรรค์และก็ฮารีรอก็คือผ้าไหม เช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอก ถึง ผู้ศรัทธานะที่เป็นชาวสวรรค์นอกจากผ้าไหมแล้วผ้าไหมนี่ก็จะเป็นมีแบบละเอียดมีแบบหยาบ กำไลก็จะเป็นทองเป็นเงินแล้วก็เป็นลุลุอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของไข่มุก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จึงบอกนะครับบอกว่ายุฮัลเลานะฟีฮามินอาซาวิรมินซะฮะบินวะลุลุอาวะลิบาซุฮุมฟีฮาฮารีร พวกเขาจะได้รับการสวมใส่ให้ใส่ นะในที่เป็นกำไล กำไลที่เป็นทองกำไลที่เป็น ไข่มุกและพวกเขาก็จะได้สวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นผ้าไหมยุฮัลเลานะฟีฮามินอาซาวิรมินซะฮะบินวะลุลุอาวะลิบาซุฮุมฟีฮาฮารีร นี่คือสำหรับผู้หญิงผู้ชายได้เหมือนกัน หมายถึงว่าผู้ชายเนี่ยเคยถูกห้ามในดุนยา ผู้หญิงก็ต่อเนื่องไปแต่ผู้ชายเนี่ยถูกห้ามในดุนยาแต่ว่าจะไปอนุมัติในวันอาคิเราะห์หมายถึงว่าผู้ชายได้ผู้หญิงได้ นะครับในเรื่องประดับพวกนี้เครื่องประดับ ที่เป็นกำไลนะที่บอกว่าผู้ชายก็จะใส่เหมือนกันที่เป็นกำไลทองกำไลเงิน แล้วมันก็จะมีความสวยงาม เมื่อเป็นชาวสวรรค์แล้วหน้าตามันสดชื่นครับ แล้วก็อายุของพวกเขาก็จะเป็นอายุที่สามสิบสามปีเท่ากัน ซินุนวาฮิดะอายุเท่ากันหมดสามสิบสามปี อ่ามันไม่ได้มีแก่แล้วก็ไม่ได้เป็นที่เป็นเด็กเลยแต่จะอายุเท่าๆกันตรงนี้แสดงถึงความหนุ่มสาวที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกว่า ผ้าไหมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นผ้าไหมสีเขียว มีแบบละเอียดมีหยาบมีรายละเอียดตรงนี้ที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ อาลียะฮุมซิยาบุซุนดุซินคุดรุวะอิสตับรักวะฮุลลูอาซาวิรมินฟิดดอตินวะซะกาฮุมร็อบบุฮุมชะรอบันตอฮูรอ อัลลอฮ์ได้บอกว่าพวกเขานั้นจะสวมเสื้อผ้า ที่เป็นผ้าไหมสีเขียว แล้วก็เป็นแบบละเอียดและก็แบบหยาบ เพราะสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่มีความสบายตา มองแล้วมันมีมันมันคนที่อาจจะเพ่งอะไรมานานๆอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ทำงานที่ จดจ่ออยู่อะไรเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยพอเราไปมองที่เขียวอาจจะเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนานะครับหรือเป็นสวนที่มีสีเขียวเนี่ยมันจะช่วย นะครับให้เกิดความเรียกว่าเบาหรือเกิดความความสบายตามากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าพวกเขาจะได้ใส่ ผ้าไหมที่เป็นสีเขียวที่ละเอียดที่หยาบ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้แล้วก็จะให้พวกเขาได้ดื่มน้ำที่บริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้พวกเขาได้ดื่ม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกทั้งหลายอย่าได้สวมใส่ผ้าไหม ฟะอินนะฮูมันลาบิซะฮูฟิดดุนยาลัมยันบัซุฟิลอาคิเราะห์ใครที่ใส่ผ้าไหมในดุนยาหมายถึงผู้ชายเพราะศาสนาห้ามผู้ชายใส่ผ้าไหม ใครที่สวมใส่ในดุนยานี้ แล้วตายไปเขาไม่ได้เตาบะห์ตัวเนี่ยนะเขาก็จะไม่ได้ใส่ในวันอาคิเราะห์ เขาอาจจะเป็นชาวสวรรค์แต่มีบาปด้านนี้ถ้าเขาตายไปแล้วไม่เตาบะห์ไม่กลับเนื้อกลับตัวเรื่องการใส่ผ้าไหมเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ใส่ในอาคิเราะห์ฉะนั้นเราก็อย่าได้ใส่ นะครับแล้วก็หวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ที่จะไปได้ใส่ในวันอาคิเราะห์ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องทำอะไรที่จะทำให้ได้เป็นชาวสวรรค์นี่คือหลักสำคัญส่วนเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีแต่ความสุขจะอะไรที่อัลลอฮ์ประทานให้เนี่ยมันคือความดีงามมันคือความสุขทั้งนั้น เสื้อผ้าที่ใส่ พี่น้องครับในดุนยานี่เราใส่ไปมันต้องมีเก่าครับ ซักบ่อยๆเจอผงซักฟอกเจอน้ำยาอะไรต่ออะไรเนี่ยกัดสีเนี่ยเผลอๆซักปีนึงเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ยจางไปเลยแทบอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วซักบ่อยแล้วก็เจอผงซักฟอกเจออะไรน้ำยาที่มันกัด แต่เสื้อผ้าของชาวสวรรค์เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่า นะลาตับลาซียาบุฮูวะลายัฟนาชาบาบุฮุม เสื้อผ้าของพวกเขาเนี่ยจะไม่ขาดจะไม่เก่ามันจะใหม่อยู่ตลอด นะครับแล้วก็วะลายัฟนาชาบาบุฮุมและความหนุ่มสาวเนี่ยก็จะไม่เสื่อมถอยเหมือนกัน ก็จะมีความหนุ่มสาวไปอย่างนั้นตลอดไปนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีโดยเฉพาะอัลกุรอานก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้เกี่ยวกับเสื้อผ้าของชาวสวรรค์ที่เป็นผ้าไหม นะครับแล้วเป็นผ้าไหมสีเขียวมีแบบละเอียดมีแบบหยาบ แล้วก็เรื่องของเครื่องประดับนะที่ผู้ชายก็จะได้ใส่เหมือนกันแม้ว่าในดุนยาเนี่ยผู้ชายจะถูกห้ามในเครื่องประดับบางอย่าง นะครับผู้ชายจะใส่แหวนได้นะครับแต่ก็จะไม่ใส่แหวนทองก็จะเป็นได้แหวนเงินอย่างนี้เป็นต้น นะครับกำไลต่างหูสร้อยคอ กำไลข้อเท้าอันนี้มันเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงเขาแต่วันอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผู้ศรัทธาเนี่ยได้ใส่เครื่องประดับที่เป็นกำไลที่เป็นทองที่เป็นเงินที่เป็นไข่มุกตามที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเอาไว้ตรงนี้ครับ